ถ้ำผาหลงเหมินเปรียบเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ที่หลงเหลือจากอดีตระหว่างรอยต่อยุคราชวงศ์เหนือสู่ราชวงศ์ถังอันรุ่งเรืองเป็นหนึ่งในถ้ำผาที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความเลื่อมใสศรัทธาในศาสนาพุทธทั้งนี้ได้แสดงออกซึ่งผลงานศิลปะที่ให้แง่คิดในด้านลัทธิความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาพุทธซึ่งนับเป็นแหล่งรวมงานศิลปะการแกะสลักหินชั้นสูงอีกแห่งหนึ่งของชาติลักษณะโดยทั่วไปของถ้ำผาหลงเหมินตั้งอยู่ระหว่างชะโงกผาอันสูงชันของหุบเขาหลงเหมินด้านตะวันตกและตะวันออกซึ่งห่างจากตัวเมืองลั่วหยางไปทางใต้ สิบสองจุดห้า กิโลเมตรเนื่องจากหน้าผาทางด้านทิศตะวันตกและตะวันออกประจันหน้าเข้าหากันเกิดเป็นทางน้ำไหลผ่ากลางภูเขาและแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์คือแม่น้ำอีเหอการเดินทางไปมาสะดวกสภาพอากาศเหมาะสมนับแต่อดีตกาลมาจึงเป็นสถานที่ดึงดูดเหล่าปัญญาชนศิลปินให้มาเยือนไม่ขาดสายนอกจากนี้หินผาที่นี่ยังมีคุณภาพดีและเหมาะกับงานแกะสลักคนโบราณจึงเลือกถ้ำผาหลงเหมินเป็นสถานที่บุกเบิกงานแกะสลักถ้ำหินดังที่ทราบกันว่าถ้ำผาหลงเหมินเป็นขุมทรัพย์ทางศิลปะของงานแกะสลักถ้ำหินอันโด่งดังเทียบเคียงกับถ้ำผาหม้อเกาคูที่ตุนหวงในมณฑลกันซู่และถ้ำผาหยุนกังที่ต้าถงในมณฑลซันซีซึ่งล้วนสร้างขึ้นในระยะเวลาไล่เลี่ยกันระหว่างยุคราชวงศ์เหนือเชื่อมต่อกับราชวงศ์ถังซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ศาสนาพุทธในจีนมีวิวัฒนาการและเจริญขึ้นถึงขีดสุดกำเนิดของถ้ำผาหลงเหมินแตกต่างจากถ้ำผาหยุนกังตรงที่เกิดขึ้นจากพระราชดำริของจักรพรรดิและยังได้รับการทนุบำรุงจากจักรพรรดิทั้งในสมัยราชวงศ์เหนือเรื่อยมาจนถึงสมัยราชวงศ์ถังโดยเฉพาะการบูรณะปฏิสังขรณ์และสร้างขึ้นใหม่ในสมัยราชวงศ์ถังระหว่างรัชสมัยของฮ่องเต้ถังไทจงหลี่ซื่อหมินและในสมัยพระนางอูเจ๋อเทียนหรือบูเชตเทียนดังนั้นจึงไม่เป็นเรื่องแปลกเลยที่ถ้ำผาแห่งนี้จะใช้แรงงานคนในการก่อสร้างและบูรณะมากมายกอบกับได้รับการสนับสนุนเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือในการก่อสร้างอย่างเต็มที่และดังที่เห็นในปัจจุบันถ้ำผาหลงเหมินจึงมีงานเจาะสกัดหินชิ้นใหญ่มหึมาหลายชิ้นและยังเป็นแหล่งรวมงานศิลปะชั้นหัวกะทิในยุคนั้นอีกด้วยถ้ำผาหลงเหมินมีอายุใกล้เคียงกับถ้ำผาหยุนกังที่ต้าถงราว หนึ่งพันห้าร้อย ปีเริ่มก่อสร้างในรัชสมัยฮ่องเต้เซี่ยวเหวินตี้ปีคริสต์ศักราช สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างบูรณะและต่อเติมยาวนานถึง สี่ร้อย กว่าปีมีความยาวตั้งแต่เหนือจรดใต้ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรปัจจุบันยังคงหลงเหลือถ้ำผาแกะสลักอยู่จำนวน หนึ่งพันสามร้อย กว่าคูหาโพรงแท่นบูชา สอ พันสามร้อยสี่สิบห้า ช่อง ศิลาจารึกสลักอักษรจีนและหมายเหตุบันทึกต่างๆอีก สามพันหกร้อย กว่าหลักรวมถึงเจดีย์พุทธ ห้าสิบ กว่าแห่งพระพุทธรูปสลัก เก้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าองค์และในจำนวนโบราณวัตถุสถานเหล่านี้มีถ้ำปิงหยางวัดถ้ำเฟิ่งเซียนและถ้ำกู่หยางซึ่งถือว่าเป็นสถานที่โบราณขึ้นชื่อของถ้ำผาหลงเหมินเมื่อกล่าวถึงถ้ำปิงหยางซึ่งเป็นตัวแทนของผลงานศิลปะในยุคราชวงศ์เหนือหรือเป่ยวุ้ยปีคริสต์ศักราช สามร้อยแปดสิบหก ถึง ห้าร้อยสิบสอง ใช้เวลาในการเจาะสกัดหินสร้างสรรค์ขึ้นเป็นภาพที่เห็นในปัจจุบันรวม ยี่สิบสี่ ปีภายในประดิษฐานพระพุทธรูป สิบเอ็ด องค์โดยมีรูปสลักองค์พระศากยมุนีงดงามพิสุทธิ์เป็นพระประธานสีพระพักตร์และอิริยาบถเปล่งประกายโดดเด่นท่ามกลางหมู่งานหินสลักทั้งมวลนับเป็นสุดยอดพุทธศิลป์ยุคกลางแห่งราชวงศ์เหนือนอกจากนี้ยังมีสิงโตหินสลักคู่พระสาวกและพระโพธิสัตว์ประดับอยู่เป็นคู่ด้านหน้าพระประธานรูปสลักพระโพธิสัตว์พระพักตร์เปี่ยมด้วยความเมตตาอารีเส้นสายอ่อนหวานนุ่มนวลที่ผนังถ้ำยังตกแต่งไปด้วยรูปสลักนูนพระสาวกและพระโพธิสัตว์อีกจำนวนมากล้วนมีชีวิตชีวาเหมือนจริงที่เพดานก็แกะสลักเป็นรูปเซียนและเทพธิดาและสิ่งที่ข้ามไปไม่ได้คือภาพสลักนูนบนผนังถ้ำปิงหยางซึ่งเป็นรูปจักรพรรดิเซี่ยวเหวินตี้และไทเฮาขณะทรงประกอบพิธีทางศาสนาเป็นภาพสลักนูนที่งดงามมีชื่อของถ้ำแห่งนี้ทั้งชุดประกอบด้วยภาพสลักนูนขนาดใหญ่สองชิ้นวางตามแนวนอนบนผนังถ้ำเนื้อหาภาพเป็นฉากการเสด็จประกอบพิธีกงเต็กแด่พระชนกและพระชนนีของพระองค์ซึ่งภาพสลักนูนของถ้ำผาหยุนกังชุดนี้ส่วนหนึ่งถูกลักลอบไปขายนอกประเทศในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม และปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ที่เก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะในนครนิวยอร์กเป็นภาพจักรพรรดิเซี่ยวเหวินตี้แห่งราชวงศ์เหนือทรงประกอบพิธีทางศาสนาและอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นภาพพระมเหสีเหวินเจ้าทรงประกอบพิธีทางศาสนาเก็บอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะแคนซัสซิตี้ประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งปัจจุบันรัฐบาลจีนมีการเคลื่อนไหวสืบนำโบราณวัตถุจากถ้ำผาหยุนกังกลับคืนมาตุภูมิแล้วบางส่วนในกลุ่มโบราณวัตถุนี้มีพระพุทธรูปพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผลงานชิ้นเอกที่เลิศล้ำที่สุดความสูง สิบเจ็ดเมตรสิบสี่เซนติเมตรพระเศียรสูงสี่เมตรพระกันยาว หนึ่งจุดเก้า เมตรพระพักตร์อิ่มเอิบสมบูรณ์พระวรกายอวบอาจคลาสสิกแววพระเนตรแห่งอัจฉริยภาพแฝงด้วยความเมตตาการุณหลบลงต่ำมองสู่เบื้องล่างได้ระยะพองามประสานพอดีกับสายตาของผู้มาสักการะบูชาที่มองเงยขึ้นเบื้องบนสู่องค์พระก็เกิดพลังศรัทธาขึ้นในกุศลจิตของผู้นั้นนับเป็นเสน่ห์ของศิลปะสมัยราชวงศ์ถังที่หาชมได้ยากเกินพรรณนา และสำหรับถ้ำกูหยางซึ่งเป็นถ้ำที่สร้างขึ้นแรกสุดก็เต็มไปด้วยรายละเอียดมากมายตามผนังถ้ำทางทิศเหนือและใต้มีโพรงแท่นบูชาพระพุทธรูปสามชั้นพระพุทธรูปภายในโพรงเหล่านี้บ้างสลักเป็นรูปพระศากยมุนีบ้างเป็นรูปพระศรีอริยเมตไตรในอิริยาบถต่างๆกันยังมีการแกะสลักอักษรจีนบอกชื่อหัวข้อนามช่างแกะเดือนปีและเหตุที่มาในการสร้างงานซึ่งล้วนเป็นประโยชน์ต่องานค้นคว้าด้านอักษรศิลป์หรือลายมือพู่กันจีนและงานแกะสลักหินในสมัยราชวงศ์เหนือที่ทรงคุณค่ายิ่งทั้งนี้หินสลักอักษรจีนเหล่านี้ถูกเรียกรวมกันว่าหินสลักอักษรศิลป์หลงเหมินยี่สิบชิ้นซึ่งเป็นโบราณวัตถุสมัยราชวงศ์เหนืออันล้ำค่าของถ้ำผาหลงเหมินโดยหินสลักจำนวนสิบเก้าชิ้นเก็บรักษาอยู่ในถ้ำกู่หยางอีกชิ้นหนึ่งอยู่ในถ้ำผาฉือเซียงชิ้นงานทั้งหมดนี้ได้บันทึกลายมือพู่กันจีนตัวอักษรในสมัยนั้นซึ่งมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเรียบง่ายมีลีลาคล้ายอักษรลี่ซูเนื่องจากพัฒนามาจากพื้นฐานตัวอักษรลี่ซูจากสมัยฮั่นและจินขณะเดียวกันก็มีลักษณะเป็นแบบแผนเช่นเดียวกับอักษรตัวบรรจงคายซูตัวอักษรบนหินสลักเหล่านี้กลายมาเป็นตัวแทนของอักษรศิลาวุยหรือเว่ยเปยซึ่งมีบทบาทต่อประวัติศาสตร์และการศึกษาเรื่องวิวัฒนาการของตัวอักษรจีนอย่างยิ่งในแง่คุณค่าทางศิลปะแล้วถ้ำผาหลงเหมินแฝงไว้ด้วยงานศิลปะที่ผสมผสานขึ้นจากศิลปะวัฒนธรรมจากหลายฝั่งหลายฝ่ายโดยรับอิทธิพลจากศิลปะจากแดนไกลอย่างศิลปะอินเดียและยังรับอิทธิพลจากรูปแบบเฉพาะตัวของศิลปะถ้ำหยุนกังซึ่งเป็นต้นกำเนิดศิลปะถ้ำของจีนขนานแท้รวมไปถึงวัฒนธรรมที่ตกทอดมาจากราชวงศ์ฮั่นในยุคก่อนด้วยถ้ำผาหลงเหมินไม่เพียงเป็นภาพสะท้อนการเปลี่ยนแปลงจากรุ่งเรืองแล้วเสื่อมโทรมแห่งพุทธศาสนาในจีนนับตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ห้าถึงคริสตศตวรรษที่สิบเท่านั้นยังสะท้อนให้เห็นถึงเสี้ยวหนึ่งของการเจริญเติบโตทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมของจีนในยุคสมัยนั้นด้วยถ้ำผาแห่งศรัทธานี้ได้ผ่านกาลเวลามาหลายชั่วอายุคนตลอดเวลาพันกว่าปีที่อวดโฉมเย้ายวนอยู่เหนือสายน้ำท่ามกลางช่องเขาใหญ่ย่อมไม่อาจต้านทานการถูกทำลายลงทั้งโดยธรรมชาติและจากน้ำมือมนุษย์ใจทมิฬโบราณวัตถุที่ยังคงเหลืออยู่ในสภาพสมบูรณ์จริงๆมีไม่มากแล้วภายหลังบอบช้ำจากกระบวนการลักลอบโบราณวัตถุไปขายช่วงก่อนและหลังศตวรรษที่สามสิบแห่งศตวรรษที่แล้วรัฐบาลจีนได้ตื่นตัวจัดการวางมาตรการป้องกันความปลอดภัยตลอดจนใช้ความพยายามอย่างมากในการนำเทคโนโลยีชั้นสูงมาช่วยอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพโบราณวัตถุที่ยังหลงเหลืออยู่ด้วยความหวังที่จะเห็นถ้ำผาหลงเหมินดำรงคุณค่าความเป็นมรดกของชาติและสากลอย่างสง่างามต่อไปถ้ำผาหลงเหมินได้รับลงทะเบียนเป็นมรดกโลกในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ ยี่สิบสี่ เมื่อปีพุทธศักราช สอง พันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นถ้ำหินหนึ่งในสามถ้ำใหญ่ที่มีการแกะสลักของประเทศจีนที่เมืองแคนประเทศออสเตรเลียด้วยข้อกำหนดและหลักเกณฑ์ในการพิจารณาดังต่อไปนี้เป็นตัวแทนในการแสดงผลงานชิ้นเอกที่จัดทำขึ้นด้วยการสร้างสรรค์อันชาญฉลาดของมนุษย์เป็นสิ่งที่มีอิทธิพลยิ่งผลักดันให้เกิดการพัฒนาสืบต่อมาในด้านการออกแบบทางสถาปัตยกรรมอนุสรณ์สถานประติมากรรมสวนและภูมิทัศน์ตลอดจนการพัฒนาศิลปกรรมที่เกี่ยวข้องหรือการพัฒนาการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ซึ่งได้เกิดขึ้นในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งหรือบนพื้นที่ใดๆของโลกซึ่งทรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ยืนยันถึงหลักฐานของวัฒนธรรมหรืออารยธรรมที่ปรากฏให้เห็นอยู่ในปัจจุบันหรือว่าที่สาบสูญไปแล้ว